สวัสดีจ้าพี่น้องสาวแตนมาต้นสิพาพี่น้องมาหาเลาะเบิงกบไงเนาะบ่ต้นเนาะ
ครับ
ไว้สิมีบ่ไปพี่น้อง
หลังจากไม่ได้หามันเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง
จ้า ไปหากับสาวแตนบ่ต้นว่าสิเป็นจังไดสิหมานหรือว่าบ่ หรือว่าบ่หมานเนาะบ่ต้นเนาะ
ไปไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ครั้งแรกของหากบไงได้ปิน
จ้า
แค่เป็นน้ำเฟืองนี่แหละ
หม่องที่ เพียงเขาอันนี้นะ
ถ้ามีกระติบ
ทายให้พี่น้องเบิ่งง่ายกบเนาะบ่ต้น
ครับ
น้ำมันแห้งเบิดแล้วนะแถวนี้นะ
แต่กบเฮ็ดไงล่ะ
อืมจ้ะ
อ่ะไปดูน้ำกันครับพี่น้อง ว่าจะได้ชิมันสักโตครับ เตรียมขึ้นภูเขา
อืมเขาแห้ง
ลองดู ที่โดดได้ ชุดได้บ่ ที่ตื่นได้
นี่แม่นกระปูล่ะตัวนี้
ก็กบลงไปอยู่ อืมตื่น มันมีกบอยู่บ่
โอ้ยกระปู
ปูบ่
ปูนะ
กบบ่อยู่ใต้บ่
โอ้ บ่อยู่
กระปูพี่น้อง
อีปูซ้ำพี่น้อง
ตัวแรกแหกมัน
ตัวแรกบ่ได้ซ้ำกบ
ตัวแรกเข้ากระปู ได้ยังเก่าเนาะพี่น้อง
ตัวนั่น ไหนกบ
เข็ดโม่อืม อ่าได้เข็ดอีโม่พี่น้อง เกือบบ่ทัน
เร็วแหง
ใช้งานแง่ติบ่ ใช้ได้นี่ละพี่น้อง นี่
ดำหน้า
ให้เข็ดอีโม่เสย
เห็นหมกหลายอยู่เด้ มันคิดแบบนี้
กบอยู่ใส่นอกไป ถ้าเขียดต้องมีกบ โอ้จะเขียดหน่อย
เขียดแบบนี้
หมื่น แต่มีกบเท่านี้ มันดึดๆอยู่
รุ่นรุ่น รุ่นภาษาต้นมาต้นเราสิได้กบให้พี่น้องเบิ่งบ่
พอแล้วไงกบ <laughs> โอ้ดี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  โอ้ยไทยเล็ก จั่วแล้วยานมัน <laughs> ให้มันเต้นพี่น้อง
ย่านมันเต้นพี่น้อง เอ้บ่าวต้นได้พี่น้อง
ตัวแรกมาแล้วกบ นี่ นี่ง่ายเพิ่น ขวบไปขวบมากะพ่อจนได้พี่น้อง
มันยังมาเขาไงแบบ ไงเลิกนะพี่น้องมันมีน้ำอยู่
ขวบเกือบย่าเพิ่นโดด ไม่ได้ช้าเลยแล้ว ไม่ได้ลีลาเลยพี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้ลีลาให้เบิ่ง โดดกระเมนเข้าป่า
โดดกัน ปลาลิบเลยแล้ว เอาตัวแรกมาแล้ว
บ่าวต้นหมานแต่เริ่มต้นแล้ว
ถ้าแตนเอาบ่ทัน
เอาบ่ทันแค่แค่นี้นะ
ตัวแรกแหกหมาน มาแล้ว
ถูกยังไม่ชนะของพี่น้อง
อืมเขียดอีโม เออเออ ทันอยู่
นั่นดิ หมอนจะมาต้นนะ
เด้เขียดอีโม
เย้
ฮ่าฮ่าหมานหมาน
ใช่ใช่ใช่อันนั้นเป็นไม่โลด
ใช้รอบไปอีโม
ไม่ใช่เป็นงาน
ตั้งชนะไว้ก่อน
เปิดข้ามปูใช่ก็บ่เอา ใช่มาหากบพอยังไม่เห็นตัว
เขียดอีโม เข้าเสือแล้ว
ได้บ่
เอออยู่ในเสือเอา เข้าแขนเสือพอดี
ได้จะเบาต้น
เขียดอีโม
ขวด ขวดเรารอเบาต้น
จับไปอยู่
ตัวใหญ่ตัว
จับได้แล้วปะ นี่เข้าเสือแขนเสือ เรื่องไงเพิ่นเดี๋ยวออกจากนี่ป่ะ
อย่างนี้ทำนี้
แม่นออกจากแถวนี้เลยนี่
อย่างนี้
จะง่ายนี่นี่ป่ะ ง่ายเพิ่น ง่ายเก็ดหมูอันดิ
อืม
ง่ายกบอยู่ใช้บัด
พี่น้องกบ
แม่นแล้วป่ะ
พี่น้อง
เฮ้ยจะแตนหาหมองนี่พ่อเลย ไป
เนี่ย
โอ้หมาด่ะพี่น้อง ตัวที่สอง
เฮ้ยพี่น้องเห็นปะ
มืดย้อนแสง มึงออกดูทั้งคน
เห็นปะพี่น้อง
เออเห็นแล้วอ้าวปึ๊บปึ๊บ
นี่
เหี่ยแตกจวก
<laughs> นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งโดนบ่ได้
เกือบ เหี่ยแตกจวกเลย
ว้า
ใส่แพ้แยงวะ
เป็นยังไง
อืม ให้มันลากออก โอ้ยเหี่ยแตกจวก เมืองหมุ่งเพิ่น นี่ สแตนมาแล้วกันไปอีกพี่น้อง พ่อกบอีหลีพี่น้อง หูกับตอนแรกได้กระปู
มันยังมาถึงสแตนโจกเบิ่ง
บ่เชื่อบาต้นบ่ บาต้นบอกอีกแล้ว ตัวใหญ่บ่พอแตน ใน
<laughs>
ตัวที่สามของเราคุดเอาในหูกระปู
กบน้อย บางหันว่าจะบ่มี <laughs> หูมันยังอยู่ทางใต้ก็เลย
กระปูแรงขึ้นก่อนบ่
เออจกเบิ่ง บ่มั่นใจ <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง
มีเสย แดดฮ้อนดอกพี่น้อง
สามตัว
มีกบอยู่ได้นี่แถวนี้ใช้แง่ถึกอยู่
มีอยู่
นี่มันก็มาใส่กระถึก
มันน่าสิยังมีน้ำอยู่แต่มันหักฮ้อนแฮงพี่น้องเลย
สแตนพอก็หมูพี่น้อง โอ้ ใส่หูก่อน
มันอยู่ในเพียงพี่น้อง
นี่นี่บอก
พี่น้องเห็นบ่
โอ้นี่เดี๋ยวลายนี่พี่น้อง เอาเลยสแตนโดด <laughs> ได้ช่ำพี่น้อง เอากล่องนี่แหละ เอาไปรุ่นน้ำกันอีกรอบหนึ่ง รีบๆเข้ามานี่ มาจะถ่ายอยู่พี่น้อง
เอาอีกแล้ว
อ่ะสแตนไล่มา
เสียอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นเขานี้ละ เนาะ มาหาเขาก่อนแม่
อยากให้พี่น้องเบิ่งสัตว์
เสียจำบัดนี้
ไม่เสียดอก
พี่น้องเห็นแล้ว
เอ้าครบ <laughs>
ตัวเดียวกันบ้าล่ะ
เดียวกันละ
นี่ นี่แม่นที่บอกคือมาหมูบอยู่นี่ มันแม่นที่บอกตัวนี้คือหมูบนี่
บ่ตัวหมูบ่
<laughs> หมู
อีกตัวหนึ่งสั่นเบิ่งดู
เบิ่งดูเอาอันนี้คูมาใส่เบิ่ง
แต่นะบ่แม่นตัวนี้ว่าคนละตัว
ตาลาย
เป็นห้อยหมูบ่
เออนั่นเดี๋ยวมันเป็นห้อยหมู
อืม
มันสิบลงล่องเร็วแท้ เบิ่งก่อนพี่น้องถ้ามัน
เบิ่งดู ฮึยังออก
กระปู
เบิ่งก่อนเพิ่มมีอีก
หมูตัวเดียวนี่ก็หมู ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวนั่นเหรอพี่น้องหมองเพิ่น
เออ
มันบอก
เก้าบ่
เออเกาเพิ่นพอดี กบยังบ่เข้าง่ายอยู่ กบยังบ่อยู่
จะเดียวกันบ่
แล้วแต่คนละโตพี่น้อง กำลังสิมีใหญ่เด้อหั่น
<laughs> มีกำลังขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกแล้ว
ตัวที่สามบ่
สี่
ตัวที่สี่บ่
พ่อได้ตัวหนึ่งเขาได้ตัว พ่อได้สองเขาได้สอง
ตัวที่สี่แล้วพี่น้อง หาไปเรื่อย แล้วก็อีก พอแล้วพี่น้องเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว มันแดดพี่น้อง
ได้อยู่สี่
ได้สี่ตัว สาวแตนบาต้นมาสวยพลเนาะบาต้นเนาะ
ครับ
มันก็เลยฮ้อนแดด
แดดฮ้อน
ปนหนึ่งเนาะ
กบสี่ตัวกับแกะอีโม่สาม
แล้วก็
กับปูน้ำ
ได้เขียนโม่สาม ปูสี่ห้าตัวหกตัว
กบกับพอดีปน
พอดีปน ถ้ามันบ่ฮ้อนแดดก็หา หามวนอยู่เนาะบ่ต้นเนาะแต่ฮ้อนแห้ง
นี่ กำลังสิได้อยู่
โอ้ บรรยากาศบ้านสาวแตนเศร้า หนาว แรงหนาวมาสวยๆ เก้าโมงสี่โมงไปบ่ได้เลยพี่น้องฮ้อนจากยามหนาวแบบใด
ไม่ได้เอาน้ำมานำพี่น้อง
ก็เลยเมื่อยมันก็บ่ใกล้บ้านหรอกเนาะบ่ต้นเนาะ
แม่นว่าว่าแต่สิบ่ ไม่ได้หาโดน
คลิปหากบหมูกบไง เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องสาวแตนกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวแตนบ่ต้นนะเด้อจ้าสาวแตนก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อค่ะที่เขามารับชมคลิปสาวแตนกับบ่ต้นจ้าคลิปที่นี่สาวแตนก็กล่าวว่าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาชมคลิปสาวแตนบ่ต้นจ้า